ครับทนายครับเรื่องของใบจับที่ที่ไปที่มามันเป็นยังไงครับกรณีนี้
ครับ เอ่อคืออย่างนี้ครับ มี เอ่อท่าน บิ๊กโจ๊กนะฮะ ได้โทรศัพท์มาหาผมว่า เอ่อเราอะ เอ่อถอยดีไหม พี่ก็เลยบอกว่าถอยได้ยังไง เรามีน้องๆอีกตั้งแปดคน นะครับที่ถูกดำเนินคดี แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งด้วย พี่ถือว่ากลั่นแกล้งนะฮะ แล้วโดนถึงบิ๊กโจ๊กด้วย มันมันยอมไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้เรากำลัง รบกันอยู่ แล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย อยู่ๆเนี่ยจะมีคนมาสั่งเนี่ยคงไม่ได้ แล้วพี่ก็ถามว่าใครแกบอกว่าพี่อย่ารู้เลยอ่าใช่ไหมฮะ แล้วผมก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร พี่ก็ทำต่อไปกันแล้วกันในส่วนของพี่นะครับ แต่แต่แต่ถ้าน้องเนี่ยคิดว่า พี่เนี่ย ไม่สามารถทำ คดีต่อไปได้ก็ให้ถอนออกไปแต่ถ้าให้พี่หยุดพี่ไม่หยุดเพราะว่าตอนนี้ มันกำลังรบมานางกำลังรบกันอยู่เปรียบเทียบนะ แล้วมาเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยมันไม่ได้ มัน มันลบอย่างเงี้ยมันมันไม่ชนะไม่ใช่ว่าเราจะดันทุลังนะ แต่ว่าเราดูแล้วสถานการณ์แล้วเนี่ยตอนนี้ ฝุ่นมันยังตลบอยู่เลย เราก็ยังอยู่ในสนามรบอยู่เลยรวมถึงไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กหรือว่าไม่ว่าจะเป็นน้องแปดคนเนี่ยมันอยู่ในสนามรบอยู่เลยยังเป็นตายเท่ากันเลยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะออกจากสนามรบเมื่อไหร่ พี่ก็อึดอัดนะ พี่ก็เลยโพสต์เรื่องยิงธนูไปเลย ว่าในขณะที่พี่รบเนี่ยนะครับ กำลังได้เปรียบอยู่เนี่ยในในในสถานการณ์นี้พี่ถือว่าพี่ได้เปรียบอยู่ใช่ไหมครับ อยู่ๆปั๊บเนี่ยมาสั่งเบรกพี่เนี่ยพี่คงทำให้ไม่ได้ แต่ส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาจะ หยุดหรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่านแต่ผมมาหยุดไม่ได้เว้นแต่ว่าเขาจะถอนผมจากการเป็นทนาย ในส่วนของผมเองก็เหมือนกัน ก็มีคนเนี่ย โทรศัพท์มา แล้วก็พูดในทำนองที่ว่า ให้เบาๆหน่อย เอ่อเหมือนกับไประวังตัวหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็มีการเขียนข้อความบางช่วงบางตอนเนี่ยซึ่งอยู่ในโทรศัพท์พี่นี่แหละ พี่ พี่ก็เฉยพี่ไม่ได้พูดอะไร ใช่ไหม แล้ว เมื่อวานพี่ก็เลยโพสต์ไปอีกทีหนึ่ง บอกว่าเราเป็นทนายสายชน สู้ไม่ถอย ทางใครทางมัน งานของผมเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมายุ่ง ส่วนงานของคุณเนี่ยคุณก็ทำไป ชีวิตผม นะ ลูกความเนี่ยผมก็ต้องดูแลรับผิดชอบณเวลานี้เนี่ย ผมเห็นว่าในความเห็นของผมเนี่ย ว่าทั้งบิ๊กโจ๊ก แล้วก็ทั้ง น้องๆทั้งแปดคนเนี่ย ถูกรังแก นะครับ จะรังแกโดยใครหรือไม่อย่างไรเนี่ยไอ้นี้เนี่ยเราไม่ทราบนะครับแต่พฤติกรรมนี่มันบอก พฤติกรรมมันบอกว่า ทั้งสองเนี่ยทั้งสองส่วนเนี่ยถูกรังแกเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูแลและปกป้องลูกความของเรา ซึ่งคำว่าลูกความเนี่ย มันมีตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว ลูกความ ก็คือลูกของเรานั่นแหละ ไม่ใช่เป็นคำศัพท์ใหม่เลยนะถ้าแต่ว่าผมมาขยายเองเพราะลูกความนี่คือลูกของเรา ใครทำร้ายลูกความก็คือทำร้ายลูกเราใครรังแกลูกความก็คือรังแกลูกเรา การที่ผมพูดเช่นนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเองมโนเองนะเป็นคำที่มีตั้งแต่โบราณโบราณที่ว่าลูกความเพราะฉะนั้นผมแค่ขยายความ ไม่ใช่ว่าเอออนันตชัยเนี่ยมันจะ แบบ action หรืออยากดังหรือเขาสั่งให้ถอยแล้วไม่ถอยเนี่ยคือเราการทำงานของเราเนี่ยเราอยู่บนพื้นฐานในความถูกต้องและเป็นธรรม เรา
กันจะ
เขาไม่ข่มขู่หรอกแต่เขาบอกว่าเออน้องก็ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันแค่นั้นเอง
คุยกันนานไหมครับกับพี่
ใช่ไหม คุยกันไม่นานหรอกครับ ผมตอนนี้ผมก็ไม่รับสายเขาไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจครับแต่แต่เป็น อีกคนหนึ่ง นะครับน่าจะเป็นสายเดียวกับ คนที่เขาบอกบิ๊กโจ๊กอะไรมึง
คือเป็นคนกลุ่มเดียวกันแต่ไม่ใช่คนตำรวจของโจ
น่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
แต่ก็คือเป็นข้าราชการตำรวจนี่แหละ
ไม่เป็นอ่ะ
อ๋อไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นด้วย
แต่ว่าอยู่ในแวดวง
อยู่ในเวทวงนี้
มีความสนิทสนมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับอ่าคุยกับผมนี่แหละแล้วผมก็ไม่รับสายเลย
เขาเป็นราชการไหมอ่ะพี่
ไม่ใช่เป็นเอกชนธรรมดานี่แหละรู้จักกัน
เป็นนักการเมืองอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เป็นคนเลย
อ่า
ทีนี้เท่ากับว่าตอนเนี้ย เราจะเดินยังไงต่อคะหรือว่ารอรอ
ก็เดินต่อ วันที่ห้าไง
อ๋อก็ยังจะใช่ไหมคะ
เป็นที่ก็บอกแล้วไง
หมายความว่า
บอกบอกว่าถ้าปราบใดบิ๊กโจ๊กไม่ถอนพี่พี่ก็เป็น
อืม
แต่ถ้าเอา คือกลยุทธ์ในการรบในศาลเนี่ยมันอยู่ที่ตัวพี่
ค่ะ
ไม่ได้ไปอยู่ที่ตัวบิ๊กโจ๊กหรือไม่อยู่ที่น้องแปดคน ถูกไหมครับ การสู้ในศาลหรือว่าการให้การในชั้นสอบสวนเนี่ย มันอยู่ที่เราด้วยเราต้องให้คำแนะนำในเรื่องข้อกฎหมายข้อเท็จจริงคุณจะต้องทำยังไงไม่ให้เพลี่ยงพล้ำ ใช่ไหมครับอ่ามันเป็นอย่างนั้นครับ
พี่เปียครับพรุ่งนี้ก็วันเอ่อเรื่อง big surprise พี่สุดยังมีอยู่ไหมครับพี่
มีสิ
มีนะ
มีแน่นอนเอกสารเสร็จแล้ว
อืม
เป็นเอกสารที่บิ๊กโจ๊กเอามาให้
วันที่ห้าวันที่ห้า
แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าก่อนวันที่ห้าถ้าทางพี่โจ๊กถอนทนายความก่อนตรงนี้ถือว่ายุติไหมคะ
ก็ยุติไงยุติ
ก็ยุติก็จบ
เอาลองดูก็ถอนก็ถอนเอาเลย
แล้วที่คุยกับทางบิ๊กโจ๊กล่าสุดท่าทีแกเป็น
ไม่มีถอน
ไม่ถอนเหมือนกัน
ไม่ถอนแน่นอนแกไม่ถอนครับ เพราะว่าอนันตชัยเนี่ยทำตรงไปตรงมาใครถอนก็ถอนผมไม่ได้สนใจผมไม่ได้แกผมไม่ได้คนหิวแสงนี่ ผมไม่ใช่ทนายที่หิวแสงก็ต้องกระสัน มาทำคดีเขานะครับพอตัวเองไม่ได้รับการพิจารณาก็มาโจมตีคนนู้นคนนี้ไม่ใช่ทนายแบบนั้น
ค่ะ
ผมรู้นะมีทนายหลายคนอิจฉาตาร้อนผมอะนะครับรู้แต่อย่าพูดอะไรเป็นใครนะครับ
ตอนนี้เท่าที่คุยกับทางบิ๊กโจ๊กอะค่ะท่านเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก็หายหน้าหายตาไปจากหน้าสื่อ
ก็บิ๊กโจ๊กก็สบายดี
ค่ะ
ผมบอกท่านว่าเอ่ออยากให้ท่านเนี่ย ไม่พูด เพราะว่าคำพูดของเราเนี่ย มันจะทำให้กระทบต่อบุคคลอื่นน้องก็รู้ว่าตอนนี้มันกระทบคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าเอ่อท่านบิ๊กโจ๊กจะมาผมมีอำนาจเหนือบิ๊กโจ๊กไม่ใช่ ผมไปได้สั่งรองผบตรไม่ได้
ค่ะ
ผมก็มีข้อตกลงกันว่าในสนามรบผมต้องเป็นใหญ่ แต่เมื่อเลิกรบท่านเป็นใหญ่ ฮ่องเต้ต้องใหญ่แต่ถ้าในสนามรบแม่ทัพต้องใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อผมกำลังรบอยู่เนี่ยและกำลังได้เปรียบเนี่ยอย่ามาห้ามผมรบนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหลังจากเลิกรบแล้ว ท่านจะตัดหัวผมก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะครับนี่คือกลยุทธ์ที่ผมบอกกับบิ๊กโจ๊กเขาก็โอเค เขาบอกว่าตราบใดที่ผมยังรบอยู่เนี่ย ท่านอย่ามาห้ามผมแต่เมื่อไหร่ท่านหมดคดีความหรือท่านไม่ใช้ผมท่านก็ถอนผมมาจบ อืม